안녕 ดีนโอป้าเอโอสวัสดีครับ วันนี้ดีนทำอาหารเกาหลีนะครับ หลายคนคิดว่าคนเกาหลีกินแต่กิมจิใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ชื่อเดนจังนะครับ วันนี้ดีนจะทำน้ำซุปเดนจัง ภาษาเกาหลีเรียกว่า doenjangjjigae ครับ เดนจังนี้คืออาหารประจำสำหรับคนเกาหลีเหมือนกันครับ อันนี้กับกิมจิเอ่อคนเกาหลีเกือบทุกคนในตู้เย็นมีครับ ดีนก็มีนะครับ วันนี้จะทำน้ำซุป doenjangjjigae เลยซื้อซุกินี่ แล้วก็เต้าหู้มา แต่ถ้าจะทำน้ำซุปซุกินี่กับเต้าหู้เยอะไป เลยวันนี้ดินจะทำอาหารสองอย่างนะครับ ใช้แป้งนี้ แป้งเกาหลีครับแบบทำชุบแป้งทอด ที่ซุกินี่กับเต้าหู้ที่เหลือ ดินจะทำอาหารอย่างอื่น มันกินเล่นๆง่ายๆง่ายๆอร่อยด้วยนะครับ ตามมานะครับ
อันนี้เดนจังนะครับเอ่อเดนจังคือหมักถั่วครับ แล้วก็คนเกาหลีใช้เดนจัง คล้ายๆกับคนไทยใช้ปลาร้านะครับ เช่นแบบทำน้ำจิ้มบ้าง น้ำสดบ้าง เวลาทำน้ำซุปใส่บ้างนะครับ ถ้าน้ำน้ำประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรเอ่อใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แต่เดนจังอ่ะคือแบบวัดไม่ได้ครับ เพราะว่าบางคนชอบกินจืดๆ บางคนชอบกินเข้มๆเอ่อค่อยๆใส่
เค็มเค็มปะ
เข้มเข้ม
เค็มอ๋อ
อ่ะค่อยๆใส่แล้วก็เอาเอาที่ชอบรสชาติปรับเองนะครับ อันนี้เป็นชูกินี่นะครับเห็นที่ทรงสองแบบนะครับ อันนี้จะใส่ที่น้ำซุป อันนี้จะทำแป้งทอดนะครับ เต้าหู้นะครับ เต้าหู้ก็เหมือนกัน ที่อันเล็กๆที่จะใส่น้ำซุปนะครับ แต่ที่แบบอันนี้จะทำแป้งทอดนะครับ นี่ไข่นะครับ ไข่ตอนใช้ตอนทำแป้งทอดนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกรอบครับ อันนี้เอ่อต้นหอมใหญ่ญี่ปุ่นครับ ในตู้เย็นมีเลยใช้ ถ้าไม่มีใช้ต้นหอมอะไรก็ได้ หัวหอมอะไรก็ได้นะครับ เอ่ออันนี้แป้งที่แป้งเกาหลีของเกาหลีครับ ที่จะทำชุบแป้งทอด อันนี้ที่ไทยก็ซื้อได้ที่แมคโครหรือวิลล่าหรือซื้อได้นะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอแล้วก็ที่บ้านมีแป้งของไทยใช้แทนได้นะครับอันนี้กระเทียมครับ กระเทียมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ดีนชอบกินกระเทียมเลยใส่เยอะๆนะครับ อันนี้พริกครับเอ่อซุปเดนจังเผ็ดนิดนึงจะอร่อยกว่าครับ เลยเอาเผ็ดพริกมา แต่คนที่ชอบกินเผ็ดเผ็ดใส่เยอะกว่าก็ได้ ถ้าคนที่ไม่ชอบพริกไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตามมานะครับน้ำเริ่มต้มแล้วนะครับ อันนี้น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรดินจะใช้ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจค่อยๆใส่ชิมก่อนค่อยๆเทนะครับ ถ้าให้ติบนะครับใครจะถ้าใส่ผักเยอะๆแล้วก็ถ้าใส่เต้าหู้ ให้เค็มกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่ผักใส่เต้าหู้จะให้แบบลดเค็มลดลงเองนะครับ จริงๆอ่ะคือเทเดนจังก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับถ้าไม่รู้จะทานอะไรก็ทำนี้ แล้วก็เดนจังนี้ตั้งแต่สมัยก่อนคนเกาหลีกินมาเพราะว่า ช่วยสุขภาพด้วยครับ ใส่ชูกินี่ก่อนนะครับ ชูกินี่หน้าเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะใช้กับแป้งทอด ชูกินี่หน้าคล้ายๆกับแตงกวานะครับเขียวๆ ชูกินี่แป๊บเดียวสุกนะครับไม่ต้องต้มนานนะครับ ใส่เต้าหู้นะครับ ใส่ต้นหอมนะครับใส่ต้นหอมเยอะๆจะน้ำซุปจะอร่อยนะครับ อย่างที่บอกถ้าใส่เห็ด ใส่ผักอย่างเงี้ยจะอร่อยครับส่วนใหญ่คนเกาหลีใส่มันฝรั่งแล้วก็เห็ดหอม ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวรอให้ต้มก่อนนิดนึงนะครับ ทำแล้วนะครับทำชุบแป้งทอดเกาหลีนะครับเตรียมอาหารมาจะจะบอกวิธีการนะครับ ชูกินี่แช่ที่ทิชชู่ก่อนอันนี้ทิชชู่ของห้องครัวนะครับ kitchen towel แล้วก็ใส่ที่ไข่ ดินใช้ใส่สองสองฟองนะครับพอครับ แล้วก็แถบทาแป้ง
ชุบแป้ง
ง่ายไหมครับ เดี๋ยวทำ เต้าหู้ก็เหมือนกันนะครับเช็ดก่อน ต้องให้แห้งๆก่อนจะอร่อยนะครับ ส่วนใหญ่คนเกาหลีถ้าทำอันนี้จิ้มกับโชยุไม่ก็น้ำซีอิ๊วนะครับ มันก่อนนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับแรงนะครับ ให้ไฟอ่อนๆ ใส่ชูกินี่ก่อนนะครับ
ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนเหรอ
ไม่ต้องร้อนมากอ่ะเนี่ย มันไม่ได้กินแบบกรอบๆอ่ะเออ
อ๋อ
ถ้าสีประมาณนี้ก็สุกพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มือหนึ่งทานข้าวไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ อืมอืมอร่อยมากอ่ะไม่ได้กินนานมาก หวานหวานกรอบๆอืม ชิมเต้าหู้นะครับ จริงๆแป้งทุกชนิดอะเฉพาะทอดอะ เขา ใส่แบบ นุ่นนี่นั่นอยู่แล้วไม่จิ้มอะไรก็มีรสชาติอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับของที่จืดๆอะ กินกับโชยุหรือน้ำซีอิ๊วก็ได้นะครับ จะสอนให้วิธีการคนเกาหลีกิน doenjangjjigae นะครับ ใส่ที่ข้าว เต้าหู้ ซูกินี่ ต้นหอม แล้วก็ใส่น้ำซุป แล้วก็คนนิดนึง เป็นแบบนี้นะครับ หิวข้าวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มีกิมจิคือจบแล้วครับ เจนจางอ่ะถ้าซื้อไว้เก็บได้นานๆ เวลาแห้ง ทำน้ำซุปนี้ช่วยได้มากๆนะครับ มันคนมันขี้เมามันดีนะ ผมชอบ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ subscribe หน่อยนะครับ 감사합니다. 안녕.